น,นิ่งนุ่มนม,ม่มเบาเบาสบายแต่เราก็เนกถึงคุณกัศนที่เราได้กลั่นจิตกลั่นใจให้บริสุทธิ์ตลอดระยะเวลาหนึ่งวันศาที่ผ่านมาโดยข้อวัดปฏิบัติอะไรต่างๆ ในเพศของบรรพชจิตเป็นพระเป็นเนนที่แท้จริงแม้ยังไม่ได้เป็นพระอริยเจ้าประทานแต่ก็ตั้งใจประพฤติข้อวัดปฏิบัติอย่างบริสุทธิ์บริบูรณ์ถูกต้องตามพระธรรมวิน,นัยรวมทั้งภารกิจงานงต่าง ได้รับมอบหมายจากโมคันะซึ่งล้วนเป็นงานบุญงานกุศลทั้งสิ้นให้เรานึกถึงบุญเหล่านั้นด้วยความเปริ่มปิติใจมีปีติสุขให้หล่อเลี้ยงใจตลอดถ้าจะให้ถูกหลักวิชาเนี่ยจะต้องมีความสุข ในทุกๆขณะที่เราได้รับบุญหรือประพฤติข้อวัดปฏิบัติอะไรต่างต่าต้องเพิ่มในบุญที่เราได้รับนั้นตลอดเวลาไม่ต้องไว้คอยว่าตัาง้งตามสำเร็จก่อนแล้วถึงจะเพิ่มหรือข้อวัดปฏิบัติในการเป็นสมณนะเป็นบรพชิตเป็นพระเป็นเนรต้องเพิ่มทุกวัน มาจำเป็นคอยเราเป็นพระอริยเจ้าอย่างนี้จึงจะถูกหลักวิชานะลูกนะหนึ่งมันสาที่ผ่านมาวนะันเวลาก็ผ่านไปแต่ทุกอนุวินาทีเรามากลัน่นจิตกลั่นใจนะใสบริสุทธิ์ทูกวัตถุประสงค์ข,ของการเกิดมาเป็นมนุษย์ เราได้เดินตามรอยของพระอริยเจ้าบัณฑิตทับปราดในการก่อนบุญกุศลเกิดขึ้นเราอย่างมากมายกลั่นเป็นดวงบุญใสใส,สว่างสวัยจะ่กลางกายของเราสนซ้อนทับทวีเป็นดวงบุญ ดวงแล้วดวงเราที่ซ้อนกันอยู่ภายในซึ่งเป็นบอกเกิด่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตของเราในการสร้างบารมีที่เราจะไปสู่ที่สุดแห่งธรรมนั้นบุญนี้เป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียวเป็นะโลก ทุกคนให้ปลื้มอ,อกปลื้มใจในวันเวลาที่ผ่านมาในเพศของบรรพจิตเป็นพระเป็นเนรเราได้ทำสิ่งเหล่านี้อย่างแท้จริงบุญเกิดขึ้นกับเราแล้วก็ถึงแก่โยมพ่อโยมแม่หมู่ญาติสนิทพิสหายญาติโยมทั้งหลายที่ท่านส่งเสริมสนับสนุนเรา เป็นกำลังการตัดสุดทางเราต่างก็ลอยได้บุญนี้จากเราไปด้วยรวมถึงทั้งเทวดาทั้งหลายหรือผู้ที่มีกายละเอียดก็ได้มีส่วนแห่งบุญที่ได้รวมอนมโมทนาสาธุก,การแต่การที่เราประพฤติดีปฏิบัติชอบตลอดหนึ่งพรรษาที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเราเคยนึกเรื่องบอก รื่นใจให้ดีนะจ๊ะใจจะได้ใสใสแล้วการเข้าถึงพระภายในจะง่ายเข้าถึงพระธรรมกายก็จะง่ายถ้าใจเราเริ่มเริ่มในวินาทีนี้ก็เข้าถึงในวินาทีนี้อี่เป็นเรื่องสำคัญนะลุงนะเริ่มเพราะความดีของเรา ที่เราได้ตั้งใจทำอย่างเต็มที่เต็มกำลังพระก็จะเกิดขึ้นภายในกลางกายของเราอย่างง่ายๆเราไปจะได้ชื่อว่าบวชสองชั้นพุ้ที่เข้าถึงพระอยู่แล้วก็จะได้บวชเป็นพระแล้วพระเล่าซ้ำแล้วซ้ำเลาจะได้สั่งสมพระในพระไปเรืเ่อยๆมีปริมาณเพิ่มขึ้น แต่ละองค์ขัานก็จะเอาอนุภาพที่ท่านมีอยู่นั้นมอบให้กเราที่จใจเรายึดเรานิ่งเพราะความบริสุทธิ์ของเราให้เราแล้วให้เราเล่าให้เราบริสุทธิ์แล้วบริสุทธิ์เล่าให้เรามีอนุภาพแล้วมีอนุภาพเล่าก็จะเป็นพระในพระที่พูดผ่านกำเนิดกลางคายเราอย่างมากม ต่ที่เราองคสององค์กระทั่งเป็นสิบเป็นหลักน้อยหลักพันแล้วก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆืมารวมอยู่ในกลางกายเราอย่างง่ายๆเป็นลให้ภูมิใจเธอที่เราเกิดมาในชาตินี้เราได้สร้างบุญสร้างบารมีกันยังเต็มที่เต็มกำลังโดยเฉพาะในพรรษานี้ ที่จะบริบานมาวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราได้มาออรณาสึ่งกันและกันที่เราจะทันหน้าที่เป็นกัละยาณมิตรให้สิ่งกันและกันจะประคับประคองกันให้ไปถึงฝั่งแห่งความบริสุทธิ์หาใจเราใส่ใส่กิ่งเกลี้ยงอย่างนี้นะลูกนะใสใสใสจสบายสมบอร ตาดีนะให้เราใสใสใจะสบายลูกนึกถึงบุญนี้ให้ดีให้ใจนิ่งนิ่งนุ่มนุ่มบุญนี้รวมทั้งมหาธาบารมีที่ลูกได้ตามมาเดียวนี้มาจากครัวนี้เนะี่ยก็จะเพิ่มพูนทัพทวีไปเรื่อยๆ นึกถึงบุญนี้แล้วอธิษฐานจิตตามใจชอบเลยนะลุงนะท่างคนต่างนั่งอธิษฐานกันไปกิบเบียบใจนิ่งดิ่งก็ไปสู่ภายในยเวลาธิธามันจะนิ่งดิ่งก็ไปข้าง เสียงละเอียดจากใจที่อธิถฐามจากกล้องข้างในเป็นพันสเร็จติดอยู่ที่กลางกายทั้งที่เราที่อธิษฐานผ่านมาและที่กำลังทำอยู่เดี๋ยวนี้มันจะติดไปในอนาคตใจนิ่งๆนุ่ม สัพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสตีพะวันตุเตสอ,อนุภาพแห่งบุญทั้งหลายที่ลาได้สั่งสมมาตลอดในปัญษานี้ให้ลูจงเป็นผู้มีบุญมีบารมีเยอะๆให้จเจริญธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ปลอดจากสิ่งที่เป็นขการสธ,ธการก่สและการประพฤติผู้มัดจันให้รู้แจ้งแอ่งแจ้งแทงตลอดในวิชาธรรมกายมีรู้มีจายแม่นยำถูกต้องรองรอยตรงไปตามความเป็นจริงทุกประการเธอ